Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเช็คสถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และนี่คือ Energy ของชาวตุล แปดถ้วย คุณอยากจะเดินออกมาจากสถานการณ์ความรักที่แสนเจ็บปวดหรือเปล่าคะ นี่ไง Ten of Swords มี <coughs> การจบลงไปของสถานการณ์นะคะ การจบความสัมพันธ์ลงอย่างเจ็บปวด มีเรื่องราวของความความลับ Three of Cups Six of Wands คุณน่าจะอยาก move on นะคะ อยากจะ move on อยากที่จะ อยากได้รับชัยชนะบางอย่างนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะมีความสุข เอาเป็นว่าถ้าคุณนะคะ ได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดที่แสนจะเจ็บปวด นั่นคือคุณได้ใช้เซนส์สัญชาตญาณของตัวเองอย่างดีแล้ว ในการที่จะคิดพิจารณาไตร่ตรองนะคะ และชีวิตต่อจากนี้ของคุณก็คือการ move on ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ การประสบความสำเร็จ การได้รับชัยชนะ การมีความสุขนั่นเองนะคะ เอาละ นี่ก็คือใน energy ของตุลต่อไปนะคะ เราจะไปเช็ค energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร เขาคนนั้นในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Four of Swords เขาน่าจะอยู่ในช่วงของการ healing เยียวยาตัวเองนะคะ เขามีความคิดถึงคุณนะ Strength อาจจะมีชาวสิงห์เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาอยากใช้เวลาอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาค่อนข้างปลงกับหลายๆอย่างในชีวิตนะ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณปิดกั้นเขานะคะ หรือว่าคุณกับเขามีปัญหาอุปสรรคเยอะเกินไปนะ จนไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ถึงแม้เขาจะพยายามสู้ต่อสู้สักเพียงใดก็ตาม อืม เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ณตอนนี้มันมันถูกปิดกั้นอยู่นะคะ หรือมีการบล็อกกันไปนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างไร สถานการณ์และแนวโน้มในช่วงนี้ของชาวตุล Queen of Pentacles นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร Five of Cups คุณ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณอาจจะมีความ รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยมันอาจจะแบบค่อนข้างเศร้านะ ในอดีตที่เคยมีในเรื่องของการ จากลาห่างหายพลัดพรากอะไรเงี้ย คุณไม่สามารถ move on ได้อยู่นานทีเดียว แต่ในที่สุดคุณคิดว่า คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง เพราะว่าคุณอยากที่จะมีความสุข คุณอยากที่จะมีความ มั่นคง อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณทำได้ดีมากนะคะ energy มันเหมือนกับว่าคุณรักตัวเองมากๆ แล้วก็ พยายามที่จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็พยายามที่จะ <coughs> หาสิ่งอื่นๆมาทดแทนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเกินไป กับความสัมพันธ์ที่ต้องแบกรับภาระเยอะแยะมากมายนะคะ รวมไปถึง เวลาต่างๆที่อาจจะไม่ลงตัวคุณเหนื่อยมามาก นะคะ Nine of Wands เหนื่อยแล้วก็ การต่อสู้ ความ ที่จะต้องมานั่ง สร้างกำแพงใส่กันหวาดระแวงหึงหวงนะ คุณเคยคิดว่าเขาคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ อืม เรามองคิดว่าเขาน่าจะ อยากที่จะกลับเข้ามานะคะ อยากที่จะกลับมาง้อคุณในความสัมพันธ์นะ แต่ตัวคุณอาจจะค่อนข้างมีอีโก้สักนิดหนึ่ง มีชาวเมษเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อืม คุณน่าจะแบบเหมือน ยืนหยัดกับตัวเองมากๆอะ่ะ เพราะว่า คุณไม่อยากกลับไปในจุดที่จะต้องเสียใจเจ็บปวดอีกแล้วนะคะ จริงๆแล้วคุณอาจจะยังไม่ได้ move on ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันยังมีบาดแผล ที่อาจจะอยู่ในใจนะคะ ยังซ่อนไว้ซึ่งความเจ็บปวดตรงเนี้ย นะ มันก็เป็นช่วงหนึ่งแหละ ที่อาจจะต้องมาพบในจุดที่ว่าโอเค เราคงจะเลือกที่จะต้องอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทิ้งความเจ็บปวดต่างๆไว้ข้างหลังนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงหนึ่ง นะคะ ช่วงหนึ่งของเอ่อสถานการณ์ เอาล่ะ ต่อไปนะ เราไปจะไปดูว่าข้อคิดนะคะ เอ่อ ข้อความในใจของเขานะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวตุล I'm too weak to fight เขาก็เหนื่อยนะคะ รู้สึกว่า เขาสู้ไม่ไหวนะ เขาอ่อนล้าเกินไปที่จะต้องมานั่งต่อสู้หรือว่าเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆ Hold me tight don't ever let me go คือเหมือนกับ เอ่อ มันเป็น ทาง เลือกสุดท้ายนะคะ ว่าเขาอยาก ยังไม่อยากให้คุณปล่อยเขาไปนะ เขาได้แต่หวังภาวนาว่า เอ่ออยากให้คุณน่ะ ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ I feel totally lost เพราะว่าเขารู้สึกสูญเสียมามากแล้วก็สับสนมากๆเลยในตอนนี้ เขาสัญญาว่าเขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าทำเรื่องราวต่างๆให้มันถูกต้องในระหว่างเราสองคน อืม เพราะว่าเขาไม่อยากจะเป็นผู้ แพ้ต่อหน้าคุณนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือในส่วนของความรู้สึกของเขา เราไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขากันนะคะ ว่าลึกๆแล้วเนี่ย เขามีอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจเขาบ้าง เขาหวังนะว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้กลับมาเจอกันหรือว่ามาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะ ค่ะ คุณยังมีแรงดึงดูดกับเขาอยู่นะคะ แต่เขาก็คิดว่าคุณ คงจะเดินจากเขาไปแล้วล่ะ แล้วก็ทอดทิ้งเขาไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว มันนั่นมันทำให้เขารู้สึกสูญเสียนะคะ ความเป็นตัวเองไปเยอะเลยทีเดียว แต่เขาก็รู้ว่าเขาก็คงเป็น คนที่ทำให้ทุกอย่างมันยุ่งยากนะคะ สับสน ทำให้ทุกอย่างมันพังลงนั่นเอง เอาละต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วเส้นทางนี้ เป็นยังไงบ้าง เส้นทางแห่งความรักให้กับชาวตุล มีคนรู้สึกผิดมากๆเลย ค่ะ มันมีกะความหวังที่อยากจะให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโอกาสหรือว่าให้โอกาสมีคนอยากที่จะ กลับเข้ามานะคะ ในการที่จะอยากขอโอกาสอีกครั้ง แล้วก็อยากได้รับโอกาสนั้น เพราะว่ามีอาจจะมีความรู้สึกว่าการขาดหายไปของใครบางคน มันก็ทำให้เหมือนกับแบบว่ายังไงอะ ชีวิตมันช่างดูไร้ไร้ความหมายนั่นเองนะคะ แต่ก็มีอีกคนหนึ่งพยายามที่จะไม่รับไม่รู้ไม่ take action ไม่แสดงออกใดๆอะไรทั้งสิ้นนั่นเองนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่า ลักษณะความรักความสัมพันธ์ ของชาวตุลเนี่ย ช่วงนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไร Secret อาจจะมีเรื่องของความลับนะเข้ามา เกี่ยวข้องนะคะ ความรักที่เป็นความลับหรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเนี่ยมีการปิดบังซ่อนเร้นความรักกัน ความลับนะคะ การพูดไม่จริง การปกปิดบางอย่างอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มีไพ่ reconciliation ขึ้นมานะ holding on คือ ในการจบครั้งเนี้ยมันแสนจะทรมานและเจ็บปวด แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย <coughs> ในเรื่องของการที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันน่าจะมีอยู่นะคะ และถ้าการกลับมาครั้งเนี้ย มันจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไป ค่อนข้างจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือจากสิบดาบเนี่ยนะ มันจะต้องถอนดาบออกไปให้ได้นะคะ ก็คือต้องเปลี่ยนแปลง ใหม่หมด อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงตัวเองต่างๆนะคะ สถานการณ์จะต้องเปลี่ยนไปเลย มันถึงจะสามารถไปต่อได้นะ ในความรักนี้ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำที่จะให้กับชาวตุลกัน Flirt Reconciliation นี่คือใบที่สองนะคะ การที่จะกลับมาคืนดีเนาะ อืม คือเป็นการแนะนำว่าถ้าคุณอยากให้ความรักครั้งนี้กลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คงจะต้องแบบเริ่มต้นจีบกันใหม่แล้วล่ะ นะคะ เริ่มต้นจีบกันใหม่แล้วก็ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาดนะ ลองเปิดใจกว้างๆดูนะคะ อย่าไปซีเรียสจริงจังมากนะคะ ต้องลองจีบกันใหม่อีกครั้งแล้วก็เนี่ย อืม มันมีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเนาะ หรือมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ ลองเปิดใจ ดูนะคะ เผื่อว่ามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น และข้อคิดที่จะให้กับชาวตุลคืออะไร Do what you have to do ในตอนนี้ถ้าคุณมีสิ่งที่จะต้องทำก็มีอะไรที่ควรทำก็ไปทำสิ่งนั้นก่อนนะ Nothing wrong with you ไพ่ก็บอกว่า จริงแล้วคุณก็คงไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรหรอก Just trust จงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ เชื่อมั่นในเรื่องอะไร Trust the timing of your life เชื่อในเวลาที่เหมาะสมสำหรับชีวิตคุณเนาะ ทุกอย่างเนี่ยบางทีมันก็เป็นในช่วงเวลาการจากลาเพื่อที่จะไปเรียนรู้นะคะ หรือการจากลาเพื่อที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การที่ ถึงเวลาที่จะต้องได้กลับมาพบกัน ทุกอย่างนะคะ มันก็จะมีเวลาที่กำหนด ถ้าคุณเป็น คู่กันจริงๆนะคะ ก็จะถูกกำหนดไว้ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่คู่นะคะ มันก็อาจจะต้องมีการ แยกย้าย ต่อกันนั่นเอง เอาล่ะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าอยากจะสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเข้ามานะ หรือ สมัครเรียนคอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่ <coughs> อที่จะดึงดูด รักแท้นะคะ ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นี้ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ